เย้ what the ปืนนั้นมันอะไรของมัน นี่ดูเข้าไปปุ๊บดูอัปเกรดเลย Transformer Style โอ้โห หล่อจังวะ ดีจีแมนหล่อที่สุดแล้วมั้งเนี่ยที่เคยเห็น สวัสดีครับเกิร์ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Skibidi Zombie Universe ตอนที่ 1 ขึ้นไปครับผมนะ นี่เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายท่าน recommend อยากให้ผมดูตั้งแต่ผมดู Skibidi ตัวหลักแล้วก็ Skibidi Multiverse ครับผมนะ ตอนนี้เราดู Skibidi Multiverse ถึงตอนล่าสุดแล้วผมนะ ผมก็เลยมีเวลาพอที่จะไปเช็คซีรีส์อื่นบ้างครับผมนะ เพราะว่าแฟน Skibidi นี้ผมก็ดูแค่ Multiverse อย่างเดียวนะ ผมไม่ได้เช็คซีรีส์อื่นเลยครับผมนะ และนี่ก็เป็นซีรีส์ที่หลายท่าน recommend บ่อยมาก Zombie Universe ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมนะ ผมไม่การันตีนะว่าผมจะทำให้ดู แบบว่าครบทุกตอน เพราะว่ามันก็เยอะ เกือบจะพอๆหรือมากกว่า Multiverse เลย ถ้าเกิดผมจะทำซีรีส์นี้ มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ดังนั้นผมต้องดูกระแสตอบรับจากพวกท่านก่อนนะผมนะว่าท่านอยากให้ผมดูต่อมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคนดูอยากดูต่อน้อย ผมก็อาจจะไม่ทำต่อ อาจจะไปหาดูอย่างอื่นต่อผมนะ ขึ้นอยู่กับพวกท่าน ดังนั้นใครอยากดูซีรีส์นี้ต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะ คอมเมนต์กันเยอะโอเค อ่ะ มาดูกันว่าซีรีส์นี้มีอะไรเด็ดครับผมนะ หลายท่านถึง recommend จังเลย โอเคมา Zombie Universe มันหมายความว่ายังไง มันมีซอมบี้อะไรใน Skibidi อ้าววิ่งวิ่งเอาเดี๋ยวนะ ทั้งกล้องทั้ง Skibidi วิ่งหมดเลยเหรอ กลัวอะไรกัน กลัวเจสันอ้าว What the fuck อ๋อเนี่ยเหรอซอมบี้ไล่กัด อ้าวแล้วกลายเป็นโอ้โห damn กระตกมา <laughs> Damn zombie camera เฮ้ยเท่อยู่นะ จ้า เราอยู่ใต้ทางด่วนด้วยผมนะ โอ้โหแล้วนะโอ้โห แล้วมันโผล่มา นี่ตอนแรกอะเนี่ย <laughs> หลายอย่างโผล่มาเยอะมาก เอ้ย ช่วยคนอย่าโดนซอมบี้ มันเหมือนทั้ง Skibidi แล้วก็ทั้งคาเมล่าหนีซอมบี้ <laughs> ทั้งสองฝั่งเหมือนจับมือกันเลยว่ะ เพื่อสู้กับซอมบี้เลยแบบนี้ ซอมบี้ไวรัสแพร่หลายไปทั่วโลกครับผมนะ จบแล้วตอนที่หนึ่ง มันเป็นแบบสมัยก่อนอยู่ที่มันจะเป็นตอนสั้นๆหลายๆตอนเราก็จะดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน แต่ว่า speed ค่อนข้างเร็วมากผมนะแต่อย่างปุ๊บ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  โอ้ ซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย อ้าววิ่งมาไวมาก โอ้ยแดก อันนี้ไม่ได้กัดให้เป็นซอมบี้นี่มันกินเลย โอ้ยกินแต่คนโอ้ยเละเลยนี่มันสยองขนาดนี้วะเนี่ย damn Skibidi กะโหลกนี่เอ้ยมาช่วยแล้วโอ้ assassin มาเหรอ เปิดตัวไวจริงโหแต่ว่า ความสยองมันของจริงกว่านั้น the fuck โมเดลมันสยองใช่ไหม อิวโอ้ย โอ้ ซอมบี้ไซยัมทีสนะ โอ้โหแต่ละตัว โล่เลย โอ้ เปิดไมค์ทีหายหมด เมื่อกี้มัน ใครใจแวบ
กันแดดสำหรับคนผิวมันต้องปกป้อง UV
ๆต่อเลยตอนที่3เราบุกเข้ามาในรังซอมบี้โอ้มีแต่ซอมบี้แต่เป็นหมดซอมบี้ cameraman มันก็แลดูเท่แปลกๆเนาะซอมบี้ cameraman โอ้โห what the fuck เอ๊ะหูอ๋อเราจะ ซอมบี้อ้าวแม่งวิ่งแล้วแม่งวิ่งเร็วด้วยเป็นซอมบี้ประเภทพวก Left 4 Dead 2ซอมบี้วิ่งไว ทำไมปืนมายิงปิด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 อย่างนั้นมันจะตายไหมเนี่ย โอ้ what the เสียงเพลงอะไรเมื่อกี้เดี๋ยว นี่แลดูไม่ได้ใช่ซอมบี้ ใช่ไหมเราจับมือ Skibidi ธรรมดาจริงด้วยเรามือซอมบี้ โอ้แล้วมันตื่นขึ้นมาใหม่ได้ไม่ยิงหัวมันน่ะ โอ้โหโอเคกูหลบเลยเอื้อ <laughs> ให้ลงคล้ายๆเกมโอ้ เมื่อกี้เลยแบบโคตรไว ให้ลงคล้ายๆเกม Resident Evil สมัยก่อนเหมือนกันนะโอ้ what the oh shit มากั้นไว้ โอ้ยโชว์นิ้วกลางเลยแดม ซอมบี้บอกมันต้องชูใส่ตัวอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ นำโดย Skibidi ครับผมนะ Skibidi ใครหน้าตามันน่าจะมี อาจจะมีใครรู้จักบอกผมในคอมเมนต์แล้วกัน โอ้ what the เอ๊ะ what the assassin ตาย โอ้ Speaker ซอมบี้ what the อ๋อโอ้ยิงจะเข้าไหมเนี่ยซอมบี้ธรรมดายิงไม่ค่อยอยากจะเข้าโอ้มึงมีปืนกลหน่อย ยิงมายิงกลับไม่โกง โอ้โห เรานี่วิ่งเลยผมนะ คือมันก็ต่างอารมณ์ไปจริงๆนะเหมือนเราเล่นเกมสยองขวัญอยู่ <laughs> จะกันได้เหรอ <laughs> ก็ว่าอยู่ ประตูเล็กขนาดนั้น เราก็วิ่งโอ้โห โอ้โห ตายดีกว่าไหมดักสองทางแบบนี้ <laughs> จะรอดไหมมาดูกันนะผมนะเราเดอะแก๊งตอนนี้มีแค่3คนโอ้ ยิงล่วงอ๋อมีใครมาช่วยเราปะ โอเค เราไปต่อผมเนี่ย ลงมาห้องแลบนี่เราพยายามจะไปไหนกัน Skibidi โอ้โห keyword Skibidi ดูจะจำไว้ <laughs> ห้องแลบเละไปหมดนะผมนะ แล้วจะมีบอกเหตุผลไหมว่าซอมบี้ outbreak เกิดจากอะไรโอ้ปืนฆ่าซอมบี้ปะ ปืนนี้คุ้นๆน่าจะมาสักเกม แต่เท่มากเลยทั้งกราฟิกทั้งอะไร ซีรีส์นี้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนี่ย What the ไอ้นี่มัน นักวิทยาศาสตร์ นี่ตอนแรกใช่ไหมเนี่ย ไวรัส 19ใส่เข้าไปนี่เป็นครั้งแรกที่ทดลองไวรัส ไวรัส outbreak ครั้งแรก เกิดจากนี่นี่เอง นี่ไงไวรัส 19โอ้ what the นี่มัน The Tank อย่าง Left 4 Dead ชัด <laughs> โอ้โห แหม่มัน command ลูกน้องซอมบี้ด้วยเหรอปกติซอมบี้มันทำอะไรตัวใครตัวมันนี่แม่งควบคุมลูกน้องซอมบี้โอ้ what the เองก็มากับเขาแล้วเหรอแอตโต <laughs> มีตัวโหดๆมากันไวเว้ย ปล่อยมันต่อไป Who the fuck โอ้โห หน้ากากนั้นค่อนข้างน่ากลัวใช่เล่น โอ้วิ่งโอ้โหสยองแต่ก็ต้องขึ้นไป Skibidi กี่หัววะนะโอโรจิ Skibidi โอโรจิ Skibidi โอ้โห โดนแดก นี่เป็นครั้งแรกที่สองเผ่าต้องจับมือกันแต่แรกผมนะ เจนเดเวอรี่กัน X18 ขอปืนฉุกเฉิน The fuck <laughs> สยองจริงๆมือสั่นสั่นสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น อันนี้อะไรปืนเหรอยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> กัน X18 Connect อ๋อเอามา Connect กันนี้มีปรับฟังก์ชันเป็น railgun Turn on อัปเกรดอะ ปริงว้า ขอคืนไหมอาจต้องใช้แล้วมั้งโอ้ย ล่วง จะรอดไม่มีปงมีปีกโอ้ปลิวกันหมดสกูบิโล Skibidi จริงนะซีรีส์นี้ speed เร็วมาก เนื้อเรื่องไปปึ๊บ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 โอ้ what the โอ้ยซอมบี้อ้าวไอ้นี่เป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอไม่ใช่เป็นพวกเราตอนที่แล้วหรือคนละตัว โอ้ ตอนนี้ไปเก็บปืนชาร์จมาแล้ว เร็วกัน โอ้ หายเฉยโอ้แม่งว้ามาเอาอ่ะเมีย ไม่ตายวะโอ้โหแล้วแม่งวาร์ปได้อย่างงี้ยิงทันไหมเนี่ย นี่อะฮะอย่าบอกนะยิงทีเดียวโอ้โหจะ reload <laughs> โอ้มันมาเลยโอ้ปลารถใส่เฉย <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้ อุ้ยเข้าหน้า ทีเดียวตายใครยิง เดมไทยหูเดอะฟัก จีมัน อะไรฟะ มายุ่งอะไรอ่ะโอ้ใครวะไม่ ซอมบี้ scientist จะดวลกันวัด เราได้เห็นการเจอกันของตัวใหม่ๆครับผมนะ เพราะมันไม่ค่อยจะมีอะไรแบบนี้มาก่อน <laughs> ทุกหน่วยเจอกันรวมมือกันจัดการซอมบี้ โอ้ มาครับผมนะ แต่มันจะสู้กันยังไง ไอ้ scientist นี่กัดคอทีเดียวก็จบแล้วไม่ใช่เหรอพวกซอมบี้มันได้เปรียบเยอะอยู่นะ ยอแกมมาเลย what the fuck มึงเจอหน้ากันซะเท่ยิงทีเดียวจบไม่จบเว้ย นี่ Resurrection Beast โอ้แล้วก็แหกปากทีเดียวร่วงเลย what the fuck กัดแม่งเลยกัดคออุ้ยเกือบโดนกัดเข้าลำคอ ยิงโอ้โหเดือดกว่าที่คิดหัวนะวุบหลบว้ายิงรอบๆโอ้ย โอ้เหวี่ยงโอ้ย what the อ้าเช็ดโดนลุมมีใครช่วยจีมันของเราไหม Skibidi อ๋อโอเคชาร์จเสร็จแล้วโทษอันนี้ไป what the โยนเป็นพลังงานให้เลยอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วโอ้โห เย้ what the ปืนนั้นมันอะไรของมัน นี่ดูเข้าไปปุ๊บดูอัปเกรดเลย Transformer Style โอ้โห หล่อจังวะ ดีจีแมนหล่อที่สุดแล้วมั้งเนี่ยที่เคยเห็น โอ้ ไหวไหมเนี่ย ซอมบี้ตัวเล็กๆเอ๋ยจะสู้โอ้โหอัปเกรดจีมัน เคกินปืนทีเดียวแม่งอัปเกรด เทคโนโลยีหลายสิบปีโอ้โหดูความเร็วด้วยเพิ่มขึ้นเยอะเว้ย ซอมบี้ธรรมดาจะไปสู้เนี่ยตอนนี้ โอเคหนีไปก่อนผมนะหนีไปอัปเกรดแน่เลยโอ้โห ทามินาต้าเจแมนเอาปืนไปอ๋อนึกว่าจะเอา ถาวรโอเค thank you ยังคืนให้เรา โอ้มันเกิดมาแล้วเว้ยอะอะไร ฮะ กันทำไมอ่ะจะยิงมันฮะ อ๋อ จะจับไปวิจัยเหรอ หายาแก้อะไรแบบนี้ เย่โอเค <laughs> Surveillance Underway เมื่อกี้มาอะไร อ๋อส่งสัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือผมนะ เพื่อช่วยโลกจาก ไวรัส What the โอ้โหซอมบี้ตายพื้นมาอีกบาท แต่โฆษณามาขัดกับผมนะ ผมพักเลยแล้วกันแหมตัดอารมณ์มาก ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจในแง่ของกราฟิกแอนิเมชันรายละเอียดอะไร แล้วก็เนื้อเรื่องที่ไปอย่างไวครับผมนะ แต่ก็มีความน่าสนใจอยู่นะโลกจักรวาลซอมบี้ที่หลายเผ่าพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์ต้องจับมือกันเพื่อรับมือซอมบี้ไม่ได้ตีกันเองแล้วผมนะ ต้องช่วยกันจัดการพวกเผ่าซอมบี้อะไรแบบนี้ ก็มาดูกันแล้วกันว่าผมจะดูต่อไหมผมนะ ก็ต้องดูกันว่าคลิปนี้ทำได้ดีไหม ถ้าเกิดว่าทำไม่ดีเดี๋ยวเราดูต่อ ถ้าทำไม่ดีเราจะอาจจะไปดูซีรีส์อื่นต่อ ขึ้นอยู่กับพวกท่านนะผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านอยากดูต่ออย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ก็เยอะผมนะ ใครชอบคลิปนี้ไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานถ้าเกิดใครอยากดูผมดูซีรีส์นี้ต่อกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye หน่อย good night.